ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่านนะครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับในในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมื้อนี้มา อัปเดตราคาปุ๋ยขี้ไก่แกบของเดือนตุลาคมครับที่จะถึงนี่นะครับ อ่าช่วงนี้ฝนตกพายุเข้าโอ้นี่แหละครับเฮาเก็บขี้ไก่ไว้ ออกจากฟาร์มส่งพี่น้องบ่ได้ครับฮอดไร่ฮอดสวนบ่ได้ก็เอามาลงไว้อยู่โกดังมหาสารคามบ้างโกดังของสกลนครบ้างนะครับกาฬสินธุ์บ้างหลากหลายนะครับทั่วภาคอีสานทั้งอุดร ก็ จัดเก็บไว้คือกันโกดังปีก อ่ะมาอัปเดตราคาปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับก่อนอื่นกับผู้เขามาชมกับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe สอบถามกันได้นะครับ อ่าผู้ใดอยากซื้ออยากใส่อยากได้ก็โทรมานะครับเบอร์โทรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับอ่าจัดส่งให้บ่ว่าสิเป็นรถกระบะรถหกล้อรถสิบล้อรถพ่วงก็คือเก่าก็จัดส่งให้พี่ให้น้องอ่าอัปเดตกันราคานะครับเว้าเรื่องราคาปุ๋ยขี้ไก่แกบของเฮานะครับอยู่หน้าฟาร์มนะครับฟาร์มใหญ่ของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยจะส่วนมากจะอยู่ภาคกลางนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งอ่าจังหวัดลพบุรีนะครับสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่ากาญจนบุรีและอำเภออ่าในของชัยนาทนะครับในพื้นที่ของชัยนาท อ่า อ่ะหน้าฟาร์มกันนะครับราคาราคาปัจจุบันอัปเดตของเดือนตุลาคมครับที่จะถึง สองสาม มื้อนี้นะครับอยู่ที่กระสอบละสิบหกบาทนะครับหน้าฟาร์ม up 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 จากราคากระสอบละสิบสี่บาทนะครับเป็นสิบหกบาทแล้วครับหน้าฟาร์มเดือนตุลาคมนะครับอ่าเป็นขี้ไก่งามนะครับขี้ไก่นักบ่แม่นขี้ไก่แกบทั่วไปนะครับเป็นขี้ลายนะครับเนื้อขี้สิมีแต่ขี้นะครับขี้ไก่แกบนะครับ อ่าเนื้อขี้สิเป็นแผ่นๆเป็นก้อนๆอย่างสีได้แหละครับอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้ารับอยู่เองอยู่โกดังต่างจังหวัดนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่า ของมหาสารคามโกดังใหญ่ที่สุดแหละครับในภาคอีสานนะครับมีเป็นหมื่นๆใบนะครับอยู่ในโกดัง นะครับ มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ นี่แหละครับโกดังเพิ่นอ่ามีหลากหลายนะครับเก็บไว้นะครับเป็นขี้ไก่สัดส่วนมากสิเป็นขี้ไก่เลี้ยงอยู่ที่สี่สิบห้ามื้อนะครับอยู่โกดังมหาสารคามมาเลือกเอานะครับอ่าตอนนี้ก็ขายกันอยู่ราคาปลีกอยู่ที่สามกระสอบหนึ่งร้อยบาทนะครับหันมารับเอาเองเขาก็มีส่วนลดส่วนแถมนะครับ ไปส่ง อ่าในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับว่าจะเป็นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับมหาสารคามขอนแก่นอุดรธานีสกลนครนะครับมุกดาหารอ่ายโสธรกับนครพนมกับโอ้ติดต่อกันเข้ามาครับพี่น้องอ่าจัดส่งฮอดไฮ่ฮอดสวนนะครับกระสอบสามกระสอบหนึ่งร้อยบาทนะครับจัดส่งในเดือนตุลาคมนะครับสามกระสอบหนึ่งร้อยบาทนะครับมีส่วนลดส่วนแถมคือเก่านะครับบ่ว่าสิเป็น ของแถมแต่ละสาขาก็มีครับติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามาครับบ่ว่าสิเป็น อ่า สอบถามทางข้อความแชทนะครับอ่าทาง ไลน์นะครับหรือว่าสิเป็นทาง สอบถามกันที่เบอร์โทรนะครับอ่าเบอร์โทรนะครับที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับติดต่อได้ทุกสาขาทุกจังหวัดนะครับอยากได้หน่อยอยากได้หลายอ่าเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบกระสอบขึ้นไปไปส่งให้นะครับห้าสิบกระสอบหนึ่งร้อยกระสอบนะครับแต่ว่าขอจักร้อยกระสอบนะครับเป็นขั้นต่ำนะครับหนึ่งร้อยกระสอบจัดส่งอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับทุกจังหวัดในภาคอีสานนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งร้อยกระสอบนะครับส่วนสองร้อยกระสอบก็จัดส่งกันอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับถึง หกพันห้าร้อย บาทก็แล้วแต่พื้นที่นะครับพื้นที่จังหวัดนะครับพื้นที่ ไก่ไก่โกดังแต่ละสาขานะครับ พี่น้องไป มาไกลๆนะครับเบิดฝนนี่พายุเบิดนี่แล้วก็ติดต่อกันเข้ามาสอบถามเข้ามานะครับ ฝาก ฝากไว้นะครับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนี่ก็ฝนใกล้สิมาแล้วครับฝนบุละคึมคึมมาแล้วคึมคึมมาแล้วคึมคึมมาแล้วโอ้ยเมฆใหม่มาแล้วครับฝากไว้นะครับเบิดฝนนี่เอาไปห้องปลูก ปลูกมันปลูกอ้อยนะสิฮอดแล้วนี่ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกบลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ติดต่อกันเข้ามา จัดส่ง รถพ่วงกับจัดส่งต้นทุนก็ ร่วมกันมากก็ได้ครับร่วมกันมาร่วมปีกกันมานะครับหนึ่งรถพ่วงไปมันก็พี่น้องเกษตรกรสิได้ราคาถูกนะร่วมกลุ่มกันมานะครับอีพออีเมีย แต่ละหมู่บ้าน ร่วมกันมาครบกันสิบตั้งแต่ หนึ่งพัน กระสอบไปขึ้นไปครับเป็นราคาส่งรถสิบล้อนะครับ ยี่สิบต้นๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ครับ สวัสดีครับ